สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Stranded Deep นะครับกับผมกันซึ่งเหมือนคุณเช่นเคยนะครับเรียกกันสั้นว่าบักกันนั่นเอง นะครับสำหรับ part นี้นะเราก็จะหา bandage นะฮะไว้พันตัวเองนะครับเนื่องจากเลือดไหลเมื่อ part ที่แล้วนะโอ้ไฟฉลามมาโดนฉลามไฟซะแทนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามสร้างบ้านแล้วกันนะครับเป็นบ้านผมก็จะสร้างบ้านเป็นบ้าน2ชั้นนะครับไม่รู้ว่า part นี้ทำได้หรือยังนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปสำรวจหาของกันดีกว่านะครับโดยเราจะไปทางด้าน SW แล้วกันนะครับนะไปลองดูว่า ทาง SW จะมีอะไรนะครับโอเคไปเลย ดิฟไปหน่อยดิฟไปหน่อย <laughs> ค่อยๆค่อยๆเนาะอย่าใจร้อนอย่าใจร้อน โอเค SW ก็จะเป็นเกาะนั้นนั่นเองนะครับโอเคไปเลย ระหว่างที่หาของหา bandage หรือหาอะไรอื่นๆนะครับผมก็จะ ถ้าเกิดไม่ได้ของเลยเนี่ยผมก็จะเอาไม้มาแล้วกันนะครับเอาไม้มาแทนนะครับ เพราะว่าเราก็จะได้ใช้ไม้นะในการ สร้างบ้านนั่นเองนะครับ เย้ถึงแล้วนะครับโอ้โหอีกเกาะหนึ่งนะครับดูซิว่า ที่ <laughs> นี่จะมีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับตอนนี้เราต้องการผ้าหรือ bandage นะครับผม จะได้หรือไม่ ฮัลโหล อ๋อฮะ flashlight นะครับ มีคนบอกกด Y กด Y ขี้ คืออะไร รู้สึกไหมครับ mod เฟอร์นิเจอร์จะกด Y ขี้นะครับ แต่ Stranded Deep กด Y ขี้ได้ด้วยเหรอ ไม่เห็นขี้เลยมั่ว งงโอเคเข็มทิศนี่ครบแล้วเนี่ย ครบ4อันแล้วเนี่ยโอ้โหได้จังเลยเข็มทิศไม่รู้จะได้เลยนักหนาครับ เวลาเราต้องการอะไรมันมักจะไม่ได้นะครับมันก็เป็นอย่างนี้เสมอมาและเสมอไปนะครับ หลายรอบหลายครั้งแล้ว ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย โอเคเป็นแค่ซากเรือธรรมดานะครับ คือก็พยายามหานะครับจุดเรือล่มแต่มันไม่ค่อยมีเลย โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาตัดไม้เอากลับไปกันเถอะครับ ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกันนะครับนะตอนนี้เราก็ได้ของมานะครับเต็มแล้วนะครับกลับบ้านเลย เดี๋ยวไปทางเกาะอื่นดูบ้างนะครับ โอเคเมื่อกี้เรามาทาง SW กับ NE นั่นเองไป นะตอนนี้เปิดไฟฉายนะฮะโอ้โหเพื่อทำให้โลกสว่างสดใส โอเคตรงนั้นเหมือนจะมีจุดเรือล่มอยู่นะครับโอ้โหเราพลาดไม่ได้ไงนะครับ โอเคเข้าไปดูกันเลย อ่าฮะอ่าฮะ โยนเลยทิ้งไว้ข้างบนดีขวานเหรอ ไม้พาย โอเคลงไปดูบุ๋มบุ๋ม ตอนนี้กด R แล้วนะครับโอเคค่อยๆลงไปนะครับเดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ ฮัลโหล โอเคเป็นแอคนั่นเองโอเคเยี่ยม ได้ขวานกลับไว้ใช้นะฮะ โอเคพอได้ <laughs> นี่มึงอ้วกคือหายใจไม่ออกกันเลย แม่งยังโหดโอเคตรงนั้นมีอีกนะครับ โอ้มีเยอะแยะไปหมด โอ้ที่จริงมีเต็มเลยครับเนี่ย เราก็พายเรือมาแบบไม่รู้เรื่อง โอเคลงไปดูโอเคนี่เป็นเรือใหญ่นะครับเดี๋ยวเรา โยนของไว้บนเรือก่อนนะครับ โยนอะไรไว้ดีนะขวาแล้วกัน เรือมันรับน้ำหนักได้ไม่มากนะฮะ <laughs> โยนไปเยอะแม่งเดี๋ยวจมนะครับโอเคเข้าไปทางนี้เลย ฮัลโหล โอเคได้วิตามินมานะครับก็พอใช้ได้นะไม่ต้องกลัวป่วยแล้วนะครับ โอเคถัง เอากลับไปก็ได้นะครับ หายใจก่อนโอเคลงไป ฮัลโหลลงไปได้ไหมเนี่ยลงได้ โอเคข้างในนี้มีผ้าไหม นะเราต้องการผ้าไปที่หนึ่งโอเคผ้าเยี่ยม โอเคเอาถังเดี๋ยวค่อยมาเอาแล้วกันนะครับไปดูในนี้ ฮัลโหลมาเจนเต้ ที่จริงก็อยากได้มาเจนเต้อยู่นะ โอ๊ยกดผิดโอเคเดี๋ยวขึ้นไปหายใจก่อน โอเคโยนอะไรดีอ่ะ โยนไม้ไปสักอันแล้วกันนะครับนะ ถือว่าเราได้ของนะครับเราก็จะยอมเสียสละไม้ อันนี้ goggle นะครับโอเค เอามาเจนเต้ไปเอาใบพัดดีกว่า โอเค โยนไปโยน โอเคได้มีดเอามีดไว้ <laughs> เดี๋ยวมีดไม่มีใช้โอเคเรียบร้อย ของนี่เต็มเลยครับตอนนี้เอาไงดีเนี่ยโยนมีดไป คือก็ไม่แน่ใจได้ว่ามันจะพายไปได้หรือเปล่านะครับต้องมาลองดู <laughs> โอเคNE NE ป่ะวะทางไหนวะเนี่ย น่าจะ NE นะฮะน่าจะเกาะนั้นนะเดา มันใส่ได้โอเคขึ้นนะครับนะเหมือนมันจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับแต่เราก็พายไปช้าๆดีกว่าที่จะพายเร็วนะครับ เอาแบบ ความเร็วคงที่แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวถ้าพายเร็วไปเดี๋ยวของจะตกนะครับโอเคขอก่อนนะไม่เกาะบ้านเราเถอะ <laughs> ขอให้ไม่หลงนะแม่ หลงนี่มีเหลือง ผมว่าตอนกลางคืนนี่เหมาะกับการหาของนะมันเห็นจุดเรือล่มง่ายกว่าครับ ค่อนข้างที่จะเหมาะเลยนะฮะ สำหรับคนสายตาไม่ดีอย่างผมนะครับ โอเคใช่ครับ มันจะมีโคมไฟอยู่ตรงนั้นเห็นปะก็ดีเหมือนกันนะใช้โคมไฟวางไว้เนาะเราจะได้รู้ว่าเกาะเนี้ยเป็นเกาะที่เราอยู่นั่นเองนะเราจะได้หาได้ง่ายๆเนาะเพราะเราจะเห็นจากไกลๆเห็นปะ เป็นโคมไฟแบบ ไฟสว่างอยู่นะครับเวลาตอนกลางคืน โอเคนี่เอาของไปเก็บก่อนนะครับแล้วก็ไปหาของต่อ นะไม่นอนไม่หลับไม่นอน เราจะต้องเจอ bandage นะครับ วันนี้อาจจะพูดไม่ค่อยชัดเพราะว่าเป็นร้อนในนะครับ โคตรเจ็บลิ้นร้อนในใหญ่มากนะครับ โอเค โยนของที่ท่านมีนะครับ โยนไปโลด ไม่ใช่ใบพายครับ โอเคโยน ทำได้เอ่ยทำได้ยังเอ่ย1 2 3โอเคตอนนี้เราทำเรือยนต์ได้แล้วนะครับผม แต่ยังไม่ทำหรอก เดี๋ยวค่อยทำโอเค bandage ลองคราฟดูหน่อย เขาบอกว่าเอาผ้าผสมกับก๊อซเทปนะครับ แล้วคุณก็ได้ bandage นั่นเองโอ้โห ขอบคุณน้องๆนะครับ ที่จริงก็พอจะรู้อยู่แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใช้ bandage นะฮะเขาจะแก้บั๊ก Infinity Bandage ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเราใช้ปุ๊บ bandage เราก็หายไปนั่นเองว้า น่าเศร้านะครับ โอเคตอนนี้ความหิว พอได้อยู่นะครับโอเคเอาของเก็บขึ้นมา เดี๋ยวขอกินน้ำสักหน่อยนะครับ เราจะได้รีเจนเลือดเรามานะเราจะได้ไปต่อสู้กับปลาฉลามได้อย่างง่ายดาย อึกอึก เป็นไงเอ่ย ใช้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปกินมะพร้าวสักหน่อย ก็มีน้องหลายๆคนบอกมานะครับพี่ทำไมพี่ไม่โยนมะพร้าวผมก็โยนอยู่ทุก part นะ <laughs> ก็ยังงงว่าทำไมน้องเขายังต้องแนะนำอีกนะฮะนะโยนอยู่แล้วนะครับ <laughs> โอเคกินเลย ขออีกสักหนึ่งลูกนะครับมะพร้าวหนึ่งลูก โอเคตรงนี้มี โอเคเรียบร้อย ทุบเลยพอกแพ็คพอกแพ็คเดี๋ยวเพิ่งไป ฮึบ ยังไม่แตกอึ๊ดอ่ะโอเคเรียบร้อย กิน เลือดเต็มแล้วนะครับตอนนี้สุขภาพดีนะครับนี่ก็แค่รอเลือด ทีนี้ก็แค่รอเลือดเต็ม <laughs> แม่งเจ็บปาก โอเคไปหาเรือล่มต่อไปเลยดีกว่านะเผื่อจะเจอซากสิ่งเกาะล้างนะครับไม่ใช่เกาะล้างซากสิ่งก่อสร้างนะครับรกร้างนะครับกลางทะเลนั่นเอง โอเคเดี๋ยวไปทางW ดูบ้างเนาะ W แล้วกันนะ โอเคเหมือนจะเห็นจุดเรือล่มตรงนั้นนะครับ ขอนอกเส้นทางหน่อย คงไม่ว่ากันนะครับ โอเค หันหลังกลับไปดูด้วย <laughs> ว่าเรามาจากเกาะไหนเดี๋ยวหลงนะครับน่าจะเป็นเกาะ เกาะไหนจะเกาะ โอเคฉลามอยู่ใกล้ๆนะครับ รีบเลยครับ รีบลงไป โอเค เรือนี้เป็นเรือลำใหญ่นะครับ ไม่เอาครับ มาเจเต้ ใบพาย flare engine โอเค โอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายหายใจด่วน โอเคโอ้ยเสียวฉลามตรงเลยครับมันอยู่ใกล้เราแน่นอนนะครับ โอเครีบขึ้นเลยครับโอ้โห ผมนี่ขนลุกสู้ โอ้โหทีเดียวก็ของเต็ม นะลืมโยนของกลับ ไว้บ้านนะครับ พลาดไปเลยเรา กี้เราไปทาง PW ตรงๆนะครับแล้วเราก็เบนเข็มมาหน่อยๆ นะเดี๋ยวรอดูว่าน่าจะเป็นเกาะนั้นนะครับโอเคเดี๋ยวกลับไปก่อน รู้สึกกลางคืนฉลามจะเยอะเนาะ เต็มไปหมดเลย โอเคถึงแล้วเว้ย โอเค เอาละพักพวกไปต่อ TW เมื่อกี้เราจะไป PW นะครับ โอเคแถวนี้เหมือนจะมีจุดเรือล่มเยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านซ้ายก่อนละกันนะครับ หาของอย่างเดียว โอเคเดี๋ยวพอเริ่มพอหาของเสร็จนะฮะจากเกาะนี้เดี๋ยวจะเริ่มสร้างบ้านกันแล้วนะครับผม นะผมจะพยายามทำให้มันเป็นบ้าน2ชั้นเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับ โอเคขวานเยี่ยม โอเคเป็นเรือล่ม โอเคตรงนี้เหมือนถูกบังอยู่นะครับไม่น่าจะ ลงไปดูได้นะครับปะการังบัง มีอะไรไหมไม่มีแล้วนะครับโอเค ไปจุดต่อไปเลย ไม่รู้ใช่จุดที่เราดูเมื่อกี้หรือเปล่านะลองไปดูอีกรอบไม่เป็นไรนะ โอเคมีหลายอันเลย หลังก่อนนี้ก็ยังมีอยู่อีกหนึ่งจุดนะครับผมแล้วก็มีฉลามต้อนรับอยู่หนึ่งตัว ไม่เป็นไรครับนะ ตอนนี้เราเป็นมิตรนะเราจะไม่โจมตีฉลามนะครับ โอเค เป็นเรือที่ค่อนข้างก็เหมือนเกือบจะใหญ่อยู่ฮัลโหลมีค้อนนะครับ hammer มีดพก มี machete มีเข็มทิศอีกแล้ว engine อีกแล้ว ฮะอะไรเอาไปได้เอาไปหมดอะ โอ้โห โอ้โหหายใจไม่ออก อุ้ยแดกน้ำเข้าไปเต็มเลย นะเลือดยังเต็มอยู่นะครับ โอ้โห หลามมันเร็วขึ้นเนาะดูมันว่ายเร็วมากอะเนาะ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านเราดีกว่านะครับ เอาของกลับไปด้วยนะครับ จัดไปขอไม้หน่อย โอเคกลับบ้านกันเถอะ ครบแล้วนะเต็ม อึ๊บ โอเคบ้านเราน่าจะอยู่ทางนั้นนะครับนะเพราะเมื่อกี้เรามาทิศ W เนาะเราต้องกลับทิศ E แล้วกันนะครับ โอเคตามนั้นล่ะไปทิศ E เลยโอเคบ้านเราจะมีไฟประดับอยู่นะครับนะเดี๋ยวไปถึงบ้านแล้วเรานอนเสร็จเดี๋ยว สร้างบ้านต่อเลยนะครับผม มาแล้วครับ โอเคเดี๋ยว เอาไงดีบ้านเราอยู่ตรงไหนดีอยู่บนนี้เลยไหมเอาอยู่บนนี้แล้วก็ได้เนาะ จัดไป ถือค้อนขึ้นมาครับ ได้ไหมอ่ะผมก็ไม่แน่ใจว่ามันได้หรือเปล่า เดี๋ยวนี้สร้างบนหินได้ไหมโอ้โหได้หมดแล้วนะครับ จะได้บอกว่าบ้าน2ชั้น โอเควางตรงไหนดี โอเค ออกไปรับแดดยามเช้านะครับ ไม่ได้นอนแล้วเช้าพอดีโอเคทำเลยนะครับทำบ้านต่อ โอเคทิ้งของไว้ก่อนนะครับ ฟึบฟ้าบ ฟึบฟ้าบ ไปตัดไม้มาทำบ้านครับ ปิดไฟฉายก่อน ตอนนี้เช้าแล้ว ครับเอาไปไว้ที่ เดียวกันเลยนะครับแล้วค่อยตัดทีเดียว ดูต้นไม้ลอยได้โอ้โห มหัศจรรย์ โอเคอันที่3แล้ว ต้นที่3แล้วนะครับโอ้โหเยอะมากนะครับไม้เรา โอเคเอาแค่3ต้นก่อน เดี๋ยวไปขนไม้มา ฟึบฟึบฟึบ มีน้องบอกว่าให้เอาแพรมาวาง บนกองไฟใช่ไหมเพื่อจะเผาของได้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ลองดูกันนะครับ ในคอมเมนต์บอกมานะจ๊ะ โอเคไปหาเชือกด้วย โอเคเชือกยังไม่โตนะครับต้องรอมันโตก่อน จัดไปดูซิว่าพอสร้างอะไรได้บ้างนะครับ ฟ้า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 ของกินไหนอะสร้างต่อไม่ได้เหรอ อ๋อทำไมของฝรั่งสร้างต่อได้อะ งงอะ งงอีกแล้วครับ งงอีกแล้วครับ ฟ้าบโอ้โหบ้านใหญ่จริงๆทีนี้เราจะทำอะไรอีกเนี่ย <laughs> อุ้ยเยอะไปหมด ไหนลอง เดี๋ยวไม่ใช่ ลอง step ดูสิไงเหมือนประมาณแบบสร้างต่อขึ้นไปอย่างเงี้ยครับโอเคลองสร้าง support ไปก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บปึ๊บ ปั๊บ หลังคา roof นี่แน่เป็นไงล่ะ แล้วก็ step ได้ไหมโอเค ขึ้นไปได้ไหมขึ้นไปบนหลังคาได้ไหม เหมือนจะได้นะเหมือนจะได้หรือเปล่า ทำไม ไม่เป็นแต่ด้านเนี้ยไปด้านนู้นไม่ได้อะ ยังไง โอเคหรือว่าเราจะต้องทำ wall ให้เสร็จก่อนนะ <laughs> อันนี้ผม <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองใหม่แล้วกันนะโอเค เดี๋ยวต้องมาลองกันใหม่ดู <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่ายังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราอาจจะอันนี้อาจจะสร้างไว้ต่ำๆหน่อยนะครับ เป็นห้องห้องหนึ่ง <laughs> นะเอาไว้จุ่มน้ำนะครับ <laughs> เอาขาเอาไว้ทำขาจุ่มน้ำ โอเคเดี๋ยวสร้างไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมยังไม่แน่ใจนะ อาจจะต้องสร้างกำแพงอะไรเรียบร้อยแล้วถึงจะสร้างต่อไปได้นะครับนะสร้างต่อขึ้นไปข้างบนได้นะครับโอเคเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวขอตัวไปตัดไม้เยอะๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว part หน้าเรามาสร้างกันแบบบุ้มบ้ามเลยนะครับนะ part นี้ก็เป็นสั้นๆก่อนแล้วกันนะก็ไปหาอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะวางแบบแปลนไว้นะครับเพื่อสร้างบ้านแล้วเดี๋ยวผมขอตัวไปตัดไม้มารวบรวมวางไว้ที่นี่นะครับแบบ นอก part แล้วกันเนาะเอามาวางไว้เยอะๆแล้วก็สร้างบ้านอย่างเดียวเลยโอเคป่ะโอเคเจอกันนะครับสวัสดีครับ
แม้ผมก็รู้ว่าน้องๆนะครับอยากดูคลิปต่อไปนะครับยังไงก็รอกันนิดนึงนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าติดใจก็ Subscribe และก็อย่าลืมนะครับแนะนำผมให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยส่วนใครอยากดูคลิปอื่นๆหรือคลิปต่อไปคลิกตามนี้เลยครับ เย้